อีกด้านครับอีกด้านโอ้ยอีกทางหนึ่งครับผม เป็นไงล่ะพี่น้องไล่มือเศร้าหน่อยบ่พ่อ ตรงเห็ดสมบ่ขนาดว่ามันหนามันนะไม่ใช่ช่วงหน้ามันยังมีไข่ แต่เป็นไข่ปลานี่คือปลาธรรมศาสตร์นะก็ยำได้หมดเลยครับ กับแจ่วพริกพี่ จำลงไป เป็นไงล่ะพี่น้องไล่มือเศร้าหน่อยบ่พ่อ ตรงเห็ดสมบ่ ปลากระแยงก็มีตัวนี้ หมานนี่เด้ กาฬสินธุ์ก็เราพี่น้องโอ้ยพุ่น ปลาสดๆเลย ย่างท่าเกลือไม่ต้องห่วงแล้วนี่ สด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  ปลาเนี่ย
ลูกบ่อยู่ลูกบ่อยู่มันยากตัวพา
เนี่ย ไข่ไข่ไข่เต็มท้องเขามาเบิ่งใกล้ครับพี่
นี่นี่ไข่นี่อันตัวนี้ไข่
นี่ว่าปลากระแยงตัวพี่เกียงขึ้นมาเนาะ
ว่าไอ้น้ำจิ้มก็แซ่บบ่อยากกินซ้ำ
อืมนี่ปลานี่
นี่แกงจนมันหมานจากป่าตูเท่านอน
ปลานี่บอกคำเดียวว่าใส่เกลือดิโอ้ไม่ต้องห่วง
แล้วก็จะไม่กินข้าว
พอดพอดอะไรมาสดๆเลยบ่มื้อเช้า
เลยแล้วไล่ตอน
กูลวกแล้วกูลวกพักกันพักกันจอง
สิไปเว้นเฮิมๆน่ะ
นี่
สิไปเว้นขึ้นเฮิมๆ
บอกคำเดียวว่ามันสิจวดจ้าดเลยพี่น้อง
กูโลกกูลวกเปียได้เฮ้ย
โอ้ปลาบูน้อยก็ได้ตัวนี้
เพราะว่ากูอันทำได้ทั้งนึงก็กินมาได้
เอาผู้ท่อง
บอกคำเดียวว่านี่ไม่ต้องห่วง้เลยโอ้ย
โอ ย โอ้ยลม
แล้วปลานี่มันปิ้งเสียบเนาะเนาะ
เฮ้ยมึงซื้อบักนาวติหมอ มึงซื้อหาแม่มึงยังอยู่เฮียนได้เลย
พี่ปลานี่บอกคำเดียวว่าแซ่บมากเลยครับ
บักนาวไหมเฮ้ย
ปลาปลาปลาเฉลี่ยมมันแซ่บ
แซ่บอีหลี ปลาตาเหลี่ยมครับปลาตาเหลี่ยม
บักนาวไม่อยู่เฮียนได้เลยไหมเฮ้ย
หมานี่พี่น้องเอ้ยพี่
นาวมึงซื้อสันบอก
พี่มึง
นี่
ก็ได้กินอยู่ยามเช้า
ก็ได้กินแล้วไล่บ้านเดียวบ่พอไล่
บ่ายสองยามเช้า
เฮียนได้เลย
ตักบ้าน
อันเดียว
โอ
ตาม
อย่าทายอ้ย่าทายกูบอกเมียเด้
ย บอกคำเดียวว่า
เมียกูกับว่าให้มึงเด้
บอกคำเดียวว่าแซ่บแน่นอนพี่น้อง
เกลือเข้มๆสุดยอด
ยังคนยังอยู่ดอก
อืม อืมเออเกลือข้าวเกลือนี่นั่นเลย
ไปเอาใส่เลย
เกลืออบเกลือ เอามาพี่บ้าน คำว่าแซ่บแน่นอน ใส่ลงไป แบบว่าอบเกลือนี่แหละ <coughs> อุ้ย <coughs> รสเมื่อก็มีธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ยลองมึงนะ ว้าว เหลียงอูฮีเหลียงอุยหุยอบเกลือโอ้ยป่าธรรมศาสตร์พี่น้อง ป่ามาแต่เขื่อนลำปาวห้องนี้แหละ อบเกลืออบเกลือ อือ การกระเด็นเอ้ยไม่ต้องห่วงเลยพี่น้อง สุดยอด อีกด้านครับอีกด้านโอ้ยอีกทางหนึ่งครับผม อีกทางหนึ่งครับ แซ่บได้แล้ว น้ำปลาต้องมาพี่น้องเอ้ยเกี่ยว ดีครับพี่น้อง ปองปลายปองปลาย เสร็จแล้วครับผมปิ้งปลาครับพี่น้องป้องปลายใส่ลงไปเลยครับพี่ตากล้องพ่อผมเอง ตากล้องมือนี้ให้มึงครับผมตากล้องเบื้องมือครับเบื้องปลาพี่ เห็นบ่ครับ
งามดีด้วยเนาะ
อืม ไฟแดงๆครับ อบเกลือ พี่น้องเอ้ยบอกคำเดียวว่าฮ้อน กับเขาวในฮ้อนๆนี่ ผมครับผมกับเจียวแม่เราต่ำกับพี่ กับเขาเมื่อนี้ผมบอกคำเดียวว่า พี่ ฮ้อนๆครับฮ้อนๆผมลง ผมลงจากเตามาแต่ว่ามันบ่เป็นหน้าใครบ่แม่นบ่พอ หน้าใครของมันสิ
มันขายออกมาแล้วเดือนเจ็ดแปดปุ่น
มันสิมาส่งเดือนไหนครับ
มันอีกก็มาอีกก็ปุ่นแล้ว ที่กาปุ่น
พฤศจิกาว่าซั่น ก็ยำได้หมดเลยครับ อืมกับแจ่วพริกพี่ จำลงไป อืม เข้มพอดี เข้มเข้มมันมัน มาพอเขามาพอมา พี่ตากล้องผม กูนอนพักอยู่ อืม มันนะพ่อเนาะ
มัน มันอยู่ตัวป่าเนาะ
อืมปลาด่างอบเกลือ กับเจียวจำลงไปสักหน่อย อืม แต่ว่าบางตัวตัวน้อยๆก็มีไข่ด้วยครับนี่ขนาดว่ามันหนามันนะไม่ใช่ช่วงหน้ามันยังมีไข่ แต่เป็นไข่ปลานี่คือปลาธรรมศาสตร์นะสิ ติดขี่น้ำจำนวนบอกคำเดียวว่าเสียบเด้อ มันก็ อืมมันตัวละ อืม อืม พริกพี่น้อง แม่พาเรามาให้ สุกน้อยบ่ค่อยเผ็ดปานใด อืม อืม เนี่ยปลาบูนี่ มันสุดตัวนั้นนะ ว่าดึงให้มันนะเอากลางไว้แล้วไปนะบอก
ปลาบู
กลางกลางเอากลางออกนะ อีกมือหนึ่งจับกล่องให้พอให้กิน อืม หวานมันครับ สุดยอดมันเลยแล้ว
ขาบไปเพื่อน
ไม่พอ
เกินก็เนี่ยนะท่า
ไม่ผ้าไม่เด้อ
ลองก็มันสมพอดีเลยมัน
ลองมากันนะสมว่า พอดีบ่
นิดหน่อย
อืม ก็ก็ พันดู
สมพอดีเลย
อืมแบบมันโจป้าคือว่าอยู่บ้าน